Crate.
แบบต้นมวยไทย7สีคู่แรกครับประดู่เงิน ศิษย์นายกทวีปตะพงศ์นะครับน้ำหนักเมื่อเช้า 116.8 ลด .8 พบกับเจ้าฟ้าประธาน ดาบลันสารคามเนี่ยมาสอบ 116 คนแพ้ตกรอบครับประดู่เงินครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับมาสวมสีเสื้อศิษย์นายก ลงมาเมื่อวานเนี้ยมาพักโรงแรมแล้วก็รอชั่งน้ำหนักตอนเช้าเด็กมาคุมน้ำหนักที่ข้างช่อง7เลยนะครับในโรงแรม ส่วนเจ้าฟ้าประธานดาบรันนี่ก็ อยู่กับท่านหมวดรันทีมงาน คุณหนุ่มบางกะดีนะครับดูแลนี่ก็โอ้โหมวยหูชื่อดัง นะครับคุณหนุ่มนิสัยดีครับ อัธยาศัยดีตัวเงินดีนะครับผมก็ยังไม่เคยยืมเหมือนกันจะลองดู <laughs> มวยจากกาฬสินธุ์ครับมาเก็บตัวสารคามนะครับหน้าเสือตัวเงินวันนี้ เจ้าฟ้าประธานหรือว่าเจ้าใบ้นะเจ้าใบ้นะ <coughs> เป็นมวยนักชกใบ้ เพราะฉะนั้นการสอน มวยใบ้เนี่ยต้องมี ฝีมือพอสมควรนะครับสัญญาณมือต่างๆเนี่ยเพราะเด็กหูจะตึงเด็กเป็นใบ้เจ้าประดู่เงินเนี่ยฝีมือครับหลักเหลี่ยมในมีขวางเข่าแทง เจ้าฟ้าประธานนี่มีหมัดมีศอกนะครับกระดูกผ่านมวยเบอร์มวยเป็นรองเจ้าประดู่เงินครับ คู่นี้ก่อนเข้ามวยรอบเนี่ยชกกันหนนึง นะครับที่ลุมพินีเจ้าประดู่เงินก็ขวางแทงเสียบแทงน็อกไปพระประธานตอนนั้นยังไม่เก่งครับเข้ามาใหม่ๆช่วงนี้เจอกันเนี่ยสนุกแน่นอนครับวันนี้คู่นี้สนุกแน่นอน ดูว่าไม่ห่างเลยนะครับถึงจะเคยโดนน็อกมาแต่วันนี้ไม่ห่าง เลทเปิดประดู่เงินครับ 5-4 นะครับแหมคู่ขี้เลยนะครับเสียดสีแล้ว ชอบไปที่ประดู่เงินครับกระดูกผ่านมวยเบอร์มวยวันนี้ นะครับดูดีกว่าแต่ว่าเจ้าฟ้าประธานประมาทไม่ได้นะครับเดินหลงมาป๊อกหล่นได้นะครับมีหมัดมีศอกแรงคู่ขี้ครับชอบไปที่ประดู่เงิน ศิษย์นายกทวีปตะพงหรือว่าศักดิ์บุรีรัมย์เลทตั้งไว้เช้า 5-4 ครับ คู่ที่2ครับมวยรอบปูนนะครับเช่นกันคู่นี้ก็คนแพ้กลับบ้าน คนชนะไปรอจับฉลากไขว้ชิงนะครับไฟแดงครับเทิดเกียรติสสปกรณ์นะครับน้ำหนักเมื่อเช้า 117 ลด 1 พบกับเจ้าธนชาติสจุลเสน 116 จะดูว่า 8 คนเนี่ยผมให้เต็ง1เลยวันนี้ธนชาตินะครับผมเอา ถึงชิงครับธนชาติเจ้าเทิดเกียรตินะครับสสปกรณ์หรือว่าจอพัชริยะนนท์หรือว่าเปียกคาแคเป็นมวยหลักเหลี่ยมฝีมือในขวางนะครับสมองมวย ใช้ได้ ชกไว้มีชนะประดู่เงินพลิกกันมาสนุกเลยนะครับส่วนเจ้าธนชาติเนี่ยเจอกับเจ้า ฟ้าประธานนะครับโหขึ้นมา215 231แม่หน้าเสือคุณหนุ่มบางกะดีนี่สุดยอดจริงๆนะครับเจ้าชนะชาติใช้ตีนซ้ายความเป็นมวยนะครับในจะมาล็อกไม่มีขวางมีศอกโอ้โห ตัวเล็กเชือดตัวใหญ่ไปแบบขาดลอยครับก็เป็นเต่งแชมป์ 5-4 ครับธนชาติครบเครื่องทีต่อทีเนี่ยน้ำหนักเป็นรองแต่ว่าด้วยความเป็นมวยนะครับวันนี้ผมดูดีกว่าเยอะครับธนชาติสจุลเสนครับแม่ทีมงาน แข็งโป๊กครับจากเสกดอนเมือง คู่รองเป็นโรโบคอปเรสโกยิมหรือว่าเจ้าเพชรอำนาจสกุลวงศ์นะครับทีมงานปทุมธานีวันนี้ 112.8 ลด .8 พบกับชูซับต่ออิทธิพรนะครับ 112.4 ลด .4 เจ้าโรโบคอปนี่ก็โหทีมงานผมนี่ไปสืบมา ถ่ายทำวิดีโอนะครับการฟิตซ้อม เนื้อตัวดีมากส่วนเจ้าชูซับก็ไม่ธรรมดานะครับมาเก็บตัวทีเด็ด 99 ของเฮียตีครับโปรโมเตอร์ป้ายแดงลุมพินีวันนี้ก็มีเจ้าหมวยหูเจ๋งครับเด่นชัยภูมินะครับคุมหน้าเสือเสียตีศาสตร์กระสุนแม้อาจจะ เสือวันนี้ผมดูสู้ชูซับไม่ได้แต่ว่าแม่เจ้าโรโบคอปนี่แข็งจริงๆนะครับผลสุดท้ายเนี่ย โชว์ชนะเจ้า หนุ่มตรัง นะครับหนุ่มตังน้อยสิงห์ป้อมปราบแต่ว่าจะมองภาพชนะหนุ่มตังไม่ได้เพราะเจ้าหนุ่มตังเนี่ยเป็นมวยไม่สู้ในนะครับแล้วเจ้าโรโบคอปวันนั้นเข่าล้วนๆเลยเกมมันก็เลยออกมาเป็นว่า โรโบคอปโชว์ครับ ส่วนเจ้าชูซับเนี่ยข้ามศึกข้ามสายมาจากเพชรยินดีนะครับ โยกมาอยู่ ศึกเกียรติเพชรนะครับ เป็นมวยประเภทหลักเหลี่ยมตีนนอกกระดูกกระเดี่ยวคู่นี้ไม่ห่างกันนะครับจะดูว่าชูซับดีกว่าซะด้วยซ้ำนะครับเก็บตัวทีเด็ดการฟิตซ้อมหน้าเสือตัวเงินแม่วันนี้เลทตั้งโรโบคอป 5-4 ผมดูหน้ารองเลยครับลองไหมครับลอง ชูซับดูว่า ผลแพ้ชนะไม่ทราบนะครับแต่ว่าลองแล้วได้เชียร์ได้ออกตัวแน่นอนครับฝีมือต้นๆมีหมัดจิ้ม ไหนมีขวางปัดหน้าแม่เจ้าโรโบคอปกว่าจะขึ้นคอได้นะโอ้เหนื่อยนะครับไปปลายเชือดกันไปปลายวันนี้เข้าชูซับครับรับซับก่อนชูมือ5ยกนี่เราได้2ข้างแล้ววันนี้ดูนวัดน่าเล่นครับชูซับต่ออิทธิพร คู่ของรายการครับเป็นยอดทองไทยนะครับ TBM ยิม นะครับน้ำหนัก 131.7 ลด .7 พบกับ 10 แสนต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ต 131.7 ลด .7 นะครับจะดูว่าเจ้ายอดทองไทยเนี่ย เป็นยอดไอแอดตั้งแต่เด็กแล้วนะครับก่อนเข้ามาอยู่ วันทรงชัยสมัย100 ปอนด์นี่ก็เป็นยอดไอแอดแล้วก็มาได้แชมป์ S1 นะครับสมัยวันทรงชัยนะแล้วก็มีปัญหานะครับเจ้านี้มีปัญหาเรื่อย ส่วนเจ้ายอดทองไทยเนี่ยเก็บตัวฟิตซ้อมสอสมหมายนะครับสอสมหมายเป็น เขาเรียกอะไรคู่เขยกับเจ้าอะไรนะมวยเอกสอสมหมายก็ว่า
เสกสรรครับ
เป็นคู่เขยกับเจ้าเสกสรรนะครับ รู้สึกจะ ดองญาติกันแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็เนื้อตัวดีครับแหมวันนี้ผลสุดท้ายเนี่ยเจอกันที่น่าจะเป็นสงขลานะครับสงขลาคู่นี้ ต่อยกันที่สงขลา ปรากฏว่า3ยกเนี่ยอยู่ที่เจ้ายอดทองไทยเนี่ย 7-4 2-1 แล้วก็ไหลไป 5-2 ก่อนปล่อยตัวเนี่ยปลายยก4เนี่ยเจ้ายอดทองไทยเนี่ยจะมาหักไม่ลงครับเจอ10 แสนหิ้วไว้ตีไว้แทงไว้ตีไว้แทงแล้วปรากฏว่าหมดนะครับ ราคานี่ยันเลยหมด4ขึ้น5ชิงดำยก5ก็เป็นเจ้า10 แสนครับไล่ขยม นะครับไล่ขยมเจ้ายอดทองไทยพลิกไปสนุกวันนี้มาเจอกันใหม่วันนั้นน่าจะต่อย134นะวันนี้ต่อย131ดูคุมพอสมควร10 แสนเก็บตัวฟิตซ้อมกับเสี่ยเบี้ยวลูกมะขามหวานนะครับทีมงานกล้องแม่นครับแม่เสี่ยเบี้ยวนี่ ใส่เลือดเจ้าครับส่วนเจ้ายอดทองไทยนี่แม่ ไฟนี้น้ำหนักเนื้อตัวมาดูเปี้ยเลยนะครับไฟแจ้งเกิดหรือเปล่าส่วนตัวเนี่ยผมดูไปที่ยอดทองไทยครับหลักเหลี่ยมในมีปัดมีศอกดักนะครับจะแพ้ก็แพ้ผิดครับวันนี้ 11-8 ครับยอดทองไทย ดูนวัดน่าเล่นครับยอดทองไทย TBM ยิมนะครับ3ตัวยกครับศึกมวยไทย7สีเช่นเดิมครับเบอร์1ครับวันนี้เบอร์1ผมมองไปที่ธนชาติสจุลเสนครับเบอร์2ดูไปที่ยอดทองไทย และเบอร์3ครับชูทรัพย์ต่ออิทธิพร3ตัวยกครับกับศึกมวยไทย7สีพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ